ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีการเพิ่มเงินกลุ่มเปราะบางเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนเมื่อไหร่นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่า เอ่อ ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ประกาศแล้วนะครับว่าเมื่อจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเริ่มปรับเพิ่มนะครับ จากเงินเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทจะเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนเงินผู้สูงอายุจากขั้นบันไดจะปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อย เงินผู้พิการ แปดร้อย ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ว่าจะต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จก่อนนะครับ ซึ่งการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นี้เนี่ยจะอยู่ระหว่างประมาณเดือนสิงหาและกันยา หลังจากนั้นก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีการปรับเพิ่มเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหลายคนเนี่ยรอว่ากรกฎาคมจะมีการปรับเงินเพิ่มไหม อันนี้ไม่ทัน สตางค์ขอพูดเคลียร์เลยนะฮะ นอกจากนี้ใครจะให้ตามข่าวอะไรนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ